จะว่าไปรายนี้ได้ feel แบบคุยกับเพื่อนนะคะ ใช่ เป็น feel ที่เราอยากได้เวลาร่างคุณหญิงมาเนาะ ไม่สิ จุดประสงค์ของช่องนี้มันคือเราหาเพื่อนไม่ใช่หรอ เพราะทุกคนใช้คำว่าท่านนั่นแหละ
อ่า
ขอโทษนะเลย
<laughs>
เพราะพี่นกมาสิเนาะ อ๋อ นกแบบว่านกแบบว่า นกแบบว่า นกแบบว่า หก ตอนแรกเราจะพูดว่าหกอัก ฮะ เราต้องพูดว่าอะไรนะถ้าไม่ใช่หกอัก
ฮะ อ่าอะไรอ่ะ
อกหักอกหัก
พอได้ยิน อกหัก อ๋อ ไม่รู้สินะเรา พอได้ยินคำว่านกก่อนที่จะได้ยินก่อนที่จะนึกถึงคำว่าอกหักเรานึกถึงคำว่าหัวฟ้าก่อน
คำว่าอะไรนะ
หัวฟ้าหัวฟ้า
อ่า
เราคือถึงคำว่าหัวฟ้าก่อนคำว่าอกอกหักซะอีกอ่ะ
อ๋อ ปกติเราปิดไลฟ์ยังไงนะ ยังจะมีใครถามอะไรอีกปะ
ไม่รู้เว้ย
ถ้าเกิดไม่มีภายในยี่สิบวิเราจะปิดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่
อะไรอะ
สิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ ลงมานะ แป๊บนึงนะเมื่อกี้มันมีโฆษณาเสียงโฆษณาเข้ามาหรือเปล่านะ อย่าไป
อะไรอ่ะไม่เห็นได้ยินเลยไม่เข้านะมั้ง